สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวสำนักการระบายน้ำนะคะ ในวันนี้เราจะพามาพบกับพิธีบวงสรวงพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ สัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร ส่วนภาพกิจกรรมจะเป็นเช่นไร ไปติดตามชมกันค่ะ
ในพิธีเปิดอาคารพิพิธภัณฑ์สักทองวัดเทวราชกุญชรเมื่อวัน
มหาเทวนารี ทั้งนางอัปสรา อาว
ได้ถวายพวงมาลัยนะคะ แด่พระอินทร์จากกรุงเทพมหานครนะคะท่านพีรพงษ์ชัยโชติ ค่ะและในช่วงสุดท้ายนะคะจะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้บันทึกภาพที่ระลึกนะคะ กับประติมากรรมพระอินทร์ทรง ค่ะขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญทางทีม สมาชิกสภา
พาให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิตที่แสนงดงาม ได้มีวันที่แสนดี รู้ว่ารักมีคุณค่า เมื่อมีเธอมาเคียงข้างกัน